สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็ สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ กลุ่มเนื้อหาตั้งแต่วันที่15กันยายนถึง30กันยายน2567นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe และแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเรามา เริ่มต้นการอ่านพื้นฐานดวงทั่วๆไปก่อนนะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของงานนะคะชาวราศีเมษ8ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย หมายถึงพลังงานของการทำมาหากินความก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของงานนะคะบางท่านมี เกณฑ์เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งบางท่านก็ปรับไปแล้วก็ได้นะคะถ้าใครยังไม่ปรับตำแหน่ง มีเกณฑ์ปรับตำแหน่งขึ้นนะคะเงินเดือนขึ้นได้แล้วก็ถ้าทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจชาวราศีเมษลัคนาเมษในปักนี้นะคะจะมีการ ขยายเติบโตขึ้นนะคะ พลังงานราชาดาบนะคะสื่อถึงพลังงานของความ มุ่งมั่นความเข้มแข็งการบริหารจัดการที่ตัวท่านสามารถที่จะ control ทุกอย่างได้อะ ความคิดสติปัญญานะคะท่านโอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะไพ่ใบนี้นะทุกคนให้การยอมรับนับถือในความสามารถของท่านมากๆเลยค่ะ พลังงานไพ่ห้าไม้เท้าอาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายบ้างการบริหารจัดการที่ท่านจะต้องไป control ลูกน้องบริวารก็ได้นะคะการจัดการท่านสามารถที่จะจัดการมันได้นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีความเครียดความกดดันหลายๆอย่างก็ตามนะคะพลังงานใบถัดไปยังเป็นสามถ้วยเฉลิมฉลองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ท่านจะเคลียร์ งานจัดการปัญหาในเรื่องของลูกน้องบริวารที่ทำความหนักอกหนักใจ นะคะทีมเวิร์กที่ขัดแข้งขัดขากันอยู่เนี่ยสามารถที่จะรวมเป็นหนึ่งได้แล้วก็เหมือนกับยัง ให้การ support ช่วยเหลือกันนะคะในทีมงานทีมเวิร์กของท่านก็ได้นะคะไพ่ The Lovers ถ้าแปลงานไม่ได้แปลเรื่องของความรักนะมันแปลว่าการร่วมมือ แปลว่าพันธสัญญาก็ได้นะคะจะมียอดมีออเดอร์เพิ่ม มีการเซ็นสัญญาหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานของความกดดันความเครียดมันก็มีอยู่บ้างนะคะแต่อาจารย์มองว่าท่านสามารถจัดการมันได้อะนะคะ The Empress ท่านอาจจะ มีหัวหน้าผู้หญิงเจ้านายผู้หญิงยัง support ดูแลก็ได้นะ โอ้โห10เหรียญขึ้นมาเนี่ย นะคะขยายไพ่ The Empress จักรพรรดินีบอกเลยว่า ไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรท่านจัดการได้หมดจริงๆนะคะการบริหารจัดการในเรื่องของงานที่จะ เหมือนกับอาจารย์มองแน่นอนแหละค่ะการทำงานร่วมกันทีมเวิร์กเนี่ย มันจะมีความคิดที่แตกต่างกันได้แต่ชาวราศีเมษน่ะ มีความทั้งเข้มแข็งและอ่อนโยนท่านจะใช้พลังงานของ ความดุดันความเข้มแข็งของท่านเนี่ยราชาดาบกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกแต่ท่านก็มีความอ่อนโยนในตัวเองด้วยในการที่จะ balance นะ ของ สองสิ่งสามสิ่งที่มันแตก กระจายความคิดกันอยู่เนี่ยในแง่ของลูกน้องอ่ะนะหรือทีมเวิร์กท่านเนี่ยท่านสามารถที่จะ รวมให้มันสามารถที่จะ ลุล่วงผ่านปัญหาแล้วก็ success ประสบความสำเร็จเนี่ยอาจารย์มองเห็นแบบนั้นเลยและท่านก็จะถูกโปรโมทการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนขั้นสูงนะคะ คือ บางท่านบอกว่าเอ้ยจะได้กี่ขั้นอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกว่าขั้นสูง2ขั้นอย่างเงี้ยท่านได้แน่นอน นะคะมันจะขึ้นแบบนั้นเนาะ และท่านยังมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินด้วยนะไอ้10เหรียญกับ Empress อาจบางท่านซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดิน เกิดขึ้นจากผลงานของท่านนี่แหละนะท่านมีรายได้เพิ่มท่านก็สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเองในเรื่องของเงินและผลประโยชน์ได้นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยถ้ามองภาพรวมเนี่ยตำแหน่งปัญหาก็คือไพ่ Lovers ถ้าแปลความรักบางท่านนะคะไม่ใช่ทุกคนนะ เราจะพูดถึงเฉพาะคนที่เขามีปัญหากันแล้วกันนะคะ อาจจะมีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า ที่จัดการไม่ได้อยู่ก็มีชาวราศีเมษบางท่านนะ เขาเรียกว่ามันเป็นไปได้ทั้ง ตัวท่านเองอาจจะเข้าไปพัวพันกับคนที่เขามีพันธะ มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วแต่เราก็ไปหลงรักหัวปักหัวปั๊มแล้วอ่ะตอนแรกเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเขามีพันธะ เขาก็เหมือนเข้ามาแบบในเชิงแบบ บอกรักเราสนิทสนมกับเราแบบจนทำให้เราแบบใจอ่อนเผลอไผลไป รักเขาเข้าเนี่ยแล้วเผอิญมารู้ทีหลังเนี่ย แน่นอนชาวราศีเมษไม่ยอมเป็นสองรองใครแล้วไม่ยอม ที่จะอยู่ในสภาพที่ รักซ้อนแบบนี้ท่านทนไม่ได้หรอกอาจารย์มองว่า ชาวราศีเมษจะตัดสินใจที่จะ move on ลดระดับความสัมพันธ์กับคนนั้นเหลือคำว่าเพื่อน นะอาจารย์มองคือมันไม่ได้แตกหักถึงขั้นแบบ ไม่มองหน้ากันนะ มันยังมีไพ่10เหรียญกับ Empress อยู่เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะแปลว่าภาวะต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ย นะท่านจะเคลียร์และจัดการด้วยตัวของท่านเองถ้าท่านไปเจอปัญหาเหมือนที่อาจารย์พูดท่านจะ move ของท่านเองเลย ท่านจะไม่อยู่ให้ตัวเองเป็นปัญหากับใครอ่ะอาจารย์มองคือชาวราศีเมษจะเป็นคนเด็ดขาดกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกและอยู่ในความเป็นจริงมากรักเกียรติรักชื่อเสียงท่านไม่ยอมเสียชื่อในเรื่องพวกนี้หรอกนะคะต่อให้ท่านจะ รักคนนี้มากแค่ไหนก็ตามถ้ามันเป็นประเด็นปัญหาท่านขอจบ นะอาจารย์มองงั้นแต่คนนั้นก็ไม่อยากจะจบสักเท่าไหร่ซะด้วยสิเหมือนเขาก็ รักท่านเขาเต็มๆเหมือนกันนะนี่คือ เรื่องปัญหาที่อาจารย์มองเห็นในดวงนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ ชาวราศีเมษแหละที่จะตัดสินใจ นะคะเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นมันก็ประมาณนี้เนาะโอเคเรามาเจาะความรักโดยตรงอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวราศีเมษ คนมีคู่คนที่มีปัญหาคนที่สถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนนี่แหละค่ะอยู่รวมในคลิปนี้นะคะ ขอฝั่งชาวราศีเมษลัคนาเมษก่อนนะ ตัวท่านได้ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเก้าดาบเห็นไหมฮะท่านอยู่ในความเครียดความกดดัน ท่านจะเป็นคนที่รักอิสระแล้วก็เป็นคนที่ชอบ สนุกสนานชอบที่จะ อยู่กับสังคมคนเยอะๆก็ได้ท่านจะเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายแต่เวลามีปัญหาท่านก็จะไม่ค่อยจะบอกใครนะ เวลามีปัญหาอะไรก็ตามชาวราศีเมษจะ เก็บงำความรู้สึกนั้นอยู่เสียใจก็เสียใจคนเดียวพยายามตรึกตรองไต่ตรองที่จะแก้ปัญหาไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แบบไหนอย่างไรด้วยตัวของท่านเองอะนะคะอาจารย์มองว่าท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีเซนส์มีอะไรในตัวเองแล้วคิด เหมือนใช้จิตข้างในสัมผัสข้างใน ในการตัดสินใจ ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะท่านจะมีเป้าหมาย สองดาบ ที่จะจัดการในชีวิตของท่านได้ท่าน control นะคะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นภาพผู้หญิงที่ ถือ เป็นสัญลักษณ์ของ กงล้อชะตานะเพราะฉะนั้น แน่นอนล่ะค่ะพรหมลิขิตลิขิตท่านกับเขาให้มาเจอกันอะไรก็ตามแต่ การเดินทางของเส้นทางรักของท่านน่ะต่อไปเนี่ยมันเป็นท่านนะที่ลิขิตเอง ท่านจะบอกเลยว่าดวงชะตาชักนำท่านกับเขามาเจอกันแต่เมื่อ ได้รู้จักกันแล้วก็เหตุการณ์มันอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ ที่เหมือนกับรักซ้อนอย่างเงี้ยเราก็มารู้ทีหลังว่าเขามีคนของเขาอย่างเงี้ยนะเราก็พร้อมที่จะตัดสินใจพร้อมที่จะไปพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวของเราเอง อาจารย์มองประมาณนั้นเหมือนชาวราศีเมษเจอปัญหาแบบนี้อยู่ในเรื่องของความรักนะคะเหมือนท่านจะตัดสินใจแล้วล่ะนะโอเคขอดู คุณคนนั้นของชาวราศีเมษนะคนที่มีปัญหาอยู่นะคะขอโทษค่ะไพ่ใบนี้ออกมาอาจารย์เปิดเลยเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกัน นะท่านได้ก้าวดาบเขาได้ก็ก้าวไม้อะนั่งคุ้นคิดเครียดจริงๆแล้ว เขาก็รักท่านนะ เขาก็รักท่านพึงพอใจท่านมากๆ แต่ตัวท่านก็รักเขาเหมือนกันแต่ท่านก็ เขาเรียกว่ารู้ผิดชอบชั่วดีอะไรก็ตามที่มันไม่ถูกต้องมันผิดศีลธรรมอะท่านไม่ทำอยู่แล้วไง ส่วนคนคนนี้เขาก็รู้ว่าเขาผิดนะเนี่ย เขาก็ยังดื้อดึงพยายามที่จะยื้อ ท่านไว้อะ เจ็ดดาบพยายามที่จะเอาชนะ นะ พยายามที่จะแสดง ความรู้สึกของตัวเอง นะที่จะครอบครอง นะ ผูกพัน ผูกมัด เกลี้ยกล่อม พูดทุกอย่างโน้มน้าวทุกอย่าง เพื่อให้ท่านยังอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา นะประเด็นแรก สำหรับความรักที่ท่านไปเจอคนมีพันธะนะ อาจารย์จะมองประมาณนี้ อีกกรณีหนึ่ง มันจะเป็นความรักที่เหมือนกับ ท่านต้องการความชัดเจนอีกอันนึงนะมันแปลได้หลายประเด็นเพราะเป็นดวงภาพรวมนะคะ ชาวราศีเมษบางท่านเนี่ย อาจจะคุยกันมาสักพักแล้วล่ะกับคนคนนี้ นะ มีความรู้สึกแบบ ได้อยู่ใกล้ชิดกันแล้วมีความสุขมีความรู้สึกว่าคนนี้ก็ตรงใจ ก็เป็นเป้าหมายที่ท่านอยากได้อยากครอบครอง นะคะ เหมือนท่านก็ต้องการเอาชนะนะ เอาชนะใจเขาแล้วได้ครอบครองได้สมหวังนะคะ แต่คนคนนี้นะคะเขาก็รักท่านเหมือนกันถ้ามองกรณีที่ไม่ได้แปลว่ามือที่สามนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับท่านก็ได้ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็ได้นะคะเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นชาวราศีเมษเหมือนกันกับท่านก็ได้ หรือก็อาจจะเป็นชาว ธาตุลมก็ได้ที่เข้ามานะ อาจจะเป็นตุลกุมเมถุนก็ได้ที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่แต่คนคนนี้ก็อีโก้สูงเหลือเกิน นะคนคนนี้นะอาจารย์มองว่าตอนเนี้ยที่จริง เขาก็ชอบท่านในระดับหนึ่งแต่เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก นะไม่ค่อยแสดงออกก็เหมือนไปทุ่มเทกับ หน้าที่การงานคือเขาเรียกว่า เป็นคนปากกับใจไม่ตรงกันน่ะ ชอบก็ไม่ได้บอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ การพูดคุยกับท่าน เดี๋ยวมาให้หายอะไรประมาณนั้นนะ พอท่านแบบจะทำใจได้ละอะไร เขาก็ หวนกลับมาทำให้ท่านต้องหวั่นไหวอีกเนี่ยมันเป็นความรักสถานการณ์แบบนี้ก็ได้ บางท่านบางเคสนะคะมันมองได้หลายประเด็นเหมือนกัน นะคะ ท่านต้องการความชัดเจนแต่เขาก็ยังให้ความชัดเจนไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมปล่อยมือท่านท่านก็ยังเป็นสิ่งที่ เขาพยายามที่จะเหมือนกับเวลาท่านนิ่งไปเขาก็จะทักกลับมาเหมือนไม่ปล่อยอ่ะดูไปแล้วนะคะโอเคขอพลังงานเพิ่มนะ จะยังไงต่ออีกนะคะขอให้ไพ่เปิด ให้อาจารย์พยากรณ์ได้แม่นยำเนาะ โอเคและยังไงอีกไพ่บอกยังไงอีก ราชินีพระจันทร์ คำมั่นสัญญา การ โอบกอดการให้หัวใจก็ได้นะหนึ่งไม้เนี่ย ของมีค่าอาจารย์มองนะ อาจจะเป็นหัวใจหรือเป็น แหวนเป็นสร้อยเป็นเครื่องประดับอะไรก็ว่าไป ที่เขาอยากจะให้ท่าน เขาจะใช้คำพูด โน้มน้าว ทำให้ท่านน่ะ หลงและก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ต่อไปถึงแม้มันจะไม่ชัดเจน ในแง่ของ คนในสังคมส่วนใหญ่แต่มันชัดเจนในใจคุณกับเขาอะประมาณนั้นอะนะคะแล้วเขาก็เก่งในการเจรจาในการ โน้มน้าวนะอาจารย์มองเขาเก่งมากเนี่ยเห็นไหม ชาวราศีเมษก็ ยังตกลงปรงใจที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์กับคนนี้ไปต่อแล้วเขาก็อาจจะมองว่า ขอเวลานะแน่นอนเขาจะ ทำพิธีให้ท่านแบบมั่นหมายแต่งงานนะ โอกาสที่เกิดขึ้นนะมีสูงคนคนนี้น่าจะพูดจริงทำจริงอะถ้าดูจากราชาดาบแล้วก็ Page of Wands นะคะเหมือนเขาก็เป็นคนที่ ค่อนข้างจริงจังนะคะอาจารย์มองว่าเขาก็จริงจังแม้ว่าจะ มีปัญหาที่ยังเคลียร์ไม่ได้เหมือนที่อาจารย์พูดไปนะแต่เขาก็ อาจจะมีปัญหาก่อนที่ท่านจะเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะมันก็เป็นไปได้สูงที่จะสมหวังในรักไพ่ขึ้นประมาณนี้ นะคะ โอเคอาจารย์ขอฝั่งท่านบ้างนะ ชาวราศีเมษท่านรู้สึกอย่างไรท่านอยากไปต่อกับเขาไหม ขอความรู้สึกของชาวราศีเมษบ้าง พลังงานไพ่อัศวินเหรียญนะคะแล้วก็ สามเหรียญท่านยังมีความสุขอ่ะท่านยังนัดเจอกันอยู่เนาะ ไพ่พระสังฆราชก็ยัง มั่นคงต่อกันและเขาเองก็ง้องอนท่านตลอดอยู่แล้วเขาก็บอกแล้วว่าท่าน คือคนในใจคือคนสำคัญคือเป้าหมายที่เขาเลือกอยู่แล้วอ่ะท่านก็เลยเหมือนกับยังหยุดหัวใจตัวเองไว้ที่คนคนนี้นะคะไพ่ก็จะบอกประมาณนี้ โอเคนะคะอาจารย์ขอข้อความจากเขาที่อยากจะบอกท่านบ้างนะ ชาวราศีเมษนะ เขาอยากบอกว่ายังไงนะคะบอกว่า Wherever you are or whatever you do, please know that my heart always belong to you. ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรก็ตาม โปรดจงรับรู้ไว้ว่าหัวใจของฉันเป็นของคุณเสมอ I will return to you soon. ฉันจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้ เนี่ยเห็นไหมคะเขายังแบบต้องการคุณไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะฉันอยากรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะเขาก็อยากรู้ความคิด ของคุณเหมือนกันว่าคุณ ยังต้องการเขาคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่า คุณยังจำฉันได้ไหมอะอะไรประมาณเนี้ยนะเขาก็กลัวว่าคุณจะลืมเขานะDo you still remember me นะคะ ขออีกสักสองใบนะโอ้โหคุณทำให้ฉันนะหึงหวงนะประมาณนี้ขออีกใบค่ะเขาบอกว่าไง ทำไมอ่ะฉันนะกลัวจริงๆกลัวที่จะสูญเสียคุณไป ทั้งที่รู้ว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์คุณกับฉันมันก็ยังอยู่ในสถานการณ์ ที่มันก็ใช้เวลากว่าจะเป็นไปได้อะนะคะเขากลัวมากเลย กลัวว่าจะสูญเสียคุณไปเขาอยากมีคุณตลอดไปนี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ ขอพลังงานดวงคนโสดจากไพ่ ฮารุออราเคิลนะคะ ภาพแบบคนโสดมีความสุขอะนะคนโสดจะเจอ คนใหม่เร็วๆนี้ขึ้นแฟนใหม่เลยนะคะ นะคะอาจจะเจอเพราะว่าคุณไปเดินช้อปปิ้งก็ได้ ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรสักอย่างก็ได้นะคะเจอคนถูกใจแน่นอนไพ่ขึ้นแบบนั้นเลยโอ้โหมีความสุขอะคนโสด โอ้โห นะคะแน่นอนคนโสดปักนี้นะชาวเมษนะคุณจะเจอคนถูกใจ นะคะไม่ว่าจะเป็นรักแบบชายกับชายหญิงกับหญิงหรือชายหญิงก็ได้นะแน่นอนเจอค่ะเป็นภาพที่แบบมีความสุขมากๆเลย นะคะ ลองดูนะคะไพ่บอกว่าเจอแน่นอนนะคนโสดนะโอเคอาจารย์ขอขยายด้วยไพ่ ทาโร่นะ อันนี้เป็นออราเคิลนะคะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีเมษนะคะไพ่ The World คุณมีความสุขอ่ะ คุณมีความสุขคุณมีออร่ามากๆคุณทำอะไรก็ตามคุณเหมือนมีความสุขว่าตัวเองบริหารจัดการได้หมดนะทุกอย่างอ่ะอยู่ในกำมือของคุณหมดเลยอ่ะ นะคะ เรื่องราวในอดีตมันก็อาจจะให้บทเรียนกับคุณมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ณตอนเนี้ย คุณก้าวข้ามตรงจุดนั้นความเสียใจความผิดหวังอะไรก็ตามในเรื่องของอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของชีวิตที่มันอาจจะ ที่ผ่านมามันบอบช้ำมันไม่ได้ success แต่ณตอนนี้คุณ success นะ10ถ้วยคุณมีความสุข นะคุณมีความสุขคุณอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองได้สบายมากเลย4ดาบนะ คุณมีความสุขมากๆเลยคุณได้เดิน ก้าวออกจากปัญหาต่างๆอ่ะไพ่10ดาบนี่คือเดินไปเส้นทางสายใหม่ ฟ้าสว่างข้างหน้าทางข้างหน้ามันเป็นเส้นทางที่แบบ ตอบโจทย์กับชีวิตคุณมากและตอนนี้เห็นไหมล่ะคุณก็มีความสุขอ่ะเพราะคุณได้ตัดสินใจ ละทิ้งอะไรก็ตามที่มันเจ็บปวดที่มันไม่ได้มาเติมความสุขให้คุณอ่ะ คุณไม่ได้คิดจะอยู่ในตรงจุดนั้นนะคุณไม่ได้เป็นทาส รักใครที่แบบหัวปักหัวปั๊มนะถ้าเขาไม่ สนใจใยดีคุณหรือเขาไม่ให้ค่าคุณคุณก็ไม่ให้ค่าเขาเหมือนกันประมาณนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้คนโสดจึงประสบความสำเร็จในเรื่องของงานมากๆความมีชื่อเสียงบางท่านก็ไปทำงานต่างประเทศหรือไปเรียนต่างประเทศก็ได้นะที่อาจารย์เห็นน่ะคุณได้ move on ออกจากความทุกข์ความลำบากแล้วนะคะโอเคแล้วมีอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตท่านอีกนะโอ้โหมีคน มอบช่อกุหลาบช่อโตๆให้ คุณจะเจอคนรักที่ถูกใจ เขาอาจจะเป็นชาว โอ้โห จริงๆด้วย Lover เนี่ยมาตรงกันมากเลย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้ หรือชาวเมถุนก็ได้นะ ที่คนโสดจะเจอเนี่ย เขาอะดูเท่ดูดีดู smart มากนะคะ หรือถ้า คุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่สวย นะคะ แล้วคนคนนี้แบบ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ว่า คนที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหา เครียดหนักอกหนักใจอะไรก็ตาม เขาจะอยู่ข้างกายคุณนะ นะคะ คอย ให้คำแนะนำดีๆ ให้ความสุข support ทุกอย่างได้ด้วยนะคะ เนี่ยยื่นโอกาสดีๆให้คุณน่ะนะคะ คนนี้เข้ามาจะเติมเต็ม ชีวิตคุณแบบเปลี่ยนไปเลยนะคะ ราชินีพระจันทร์ชุดนี้ก็เป็นพลังงานของการรู้จิตใจตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นคนนี้เข้ามาจะทำให้คุณรู้ว่า คุณต้องการอะไร นะ คุณต้องการอะไร คุณต้องการเขาจริงๆไหม คุณจะรู้เลยด้วยเซนส์ข้างในคุณอะคนนี้จะมาเหมือนเป็น พลังงานกระตุ้นทำให้ คนโสดได้เข้าใจตัวเอง ได้เข้าใจแรงปรารถนา ได้เข้าใจคำว่า ความรักจริงๆอะมันคืออะไรนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะยังไม่เข้าใจความรักที่มากพอ แต่ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วอะนะคะ เพราะคนนี้มาเปิดหน้าต่างหัวใจคุณได้แล้วล่ะนะ และอยากโอ้นี่เห็นไหมมีความสุขมากอะ The Sun คุณมีความสุขคุณหลั่นล้าคุณเข้าใจจริงๆนะคะ ราชินีถ้วย ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่คนที่ จักรวาลส่งมาคนที่เพียบพร้อมจริงๆ ราชาเหรียญ นะคะอาจจะเป็นพฤษภกันย์มังกรหรือคนเกิดวันอาทิตย์ หรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนี่แหละ ที่จะมาทำให้คุณมีความสุข นะคะ Page of Swords คุณอยากทำอะไรแบบ มันเป็นเส้นทางที่คุณพอใจเลยอะนะคะกับคนคนนี้ที่เข้ามา support เข้ามาเติมเต็ม ไม่ว่าจะเป็น support ช่วยเหลือในเรื่องของเงินก็ได้ เรื่องของคำแนะนำดีๆ เรื่องของความรู้อะไรหลายๆอย่างอะมันเป็นสิ่งที่ ทำให้คุณเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ คุณเข้าใจ นิยามของคำว่ารักได้ดีมากๆอ่ะ เนี่ยคนนี้เข้ามาในแบบนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับดวง คนโสดนะคะ ก็อาจารย์ขอจบการพยากรณ์นะคะ ก็ขออวยพรให้ทั้งคนโสดคนมีคู่แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาฟังมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ